เมืองทั้งสสทั้ง3เขตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้สนับสนุน รวมไปถึงท่านนายอำเภอทั้ง
นี่คือ
12อำเภอนะครับ
ประชาชนที่มาเข้าแถว
ก็สนับสนุนทุน
รอรับแจกพระเครื่อง
มา เพื่อจัดทำพระรุ่นนี้นะครับพระสมเด็จเพชรเงินทอง
วันนี้แจก 300 องค์
ก็ได้ร่วมบุญสนับสนุนทุนด้วย 10,000 บาท ในการจัด ที่จังหวัดพิจิตรโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้จัดสร้างในครั้งนี้ สำหรับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร
พระคุณหลวงพ่อพระราชสิทธิเวทีรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรจะได้เมตตาเจิม เทียนเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยครับ
ท่านผู้ว่าจะทำลายทุบบล็อกนะครับ
วันนี้มีสักขีพยานมีสื่อมวลชนนะครับ ทำพิธีเจริญบล็อกครับ ทำลายบล็อกนะครับ
นะครับพอเป็นตำหนิ
พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ทั้ง9รูปครับ เรียนเชิญทุกท่าน
ขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับกำลังมอบ
เป็นสิริมงคลนะครับให้กับ ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสิทธิเวทีรองศาสตราจารย์ดรเจ้าคณะจังหวัดเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านสสได้ไปร่วม
พระเครื่อง นะครับ ให้กับเจ้าคณะจังหวัด เป็น พระที่ปลุกเสกเสร็จแล้วนะครับก็จะนำมอบถวายให้กับท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับครับ
ถวายด้วยกันครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับท่านทุกภาค
พระที่ปลุกเสกแล้วนะครับท่านผู้ว่ามอบให้ชุดแรก
ส่วนครับ
ให้กับท่านเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรนะครับ
ร่วมจิตร่วมใจกันสร้างพระรูปนี้ขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลของพิจิตร
มอบให้กับ
ได้ถวาย แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร ครับหลวงพ่อสมพร จากวัดเขตมงคลนะครับ
นี่คือผู้ที่ได้พระ สมเด็จเพชรเงินทอง ชุดแรกนะครับวันปลุกเสก ประชาชนนะครับที่มาต่อแถว รอรับพระสมเด็จเพชรเงินทองนะครับไม่มีขายแต่มีแจก เฉพาะผู้ที่มานะครับ ไม่ใส่หน้ากากก็ไม่ให้ด้วย นะครับ นี่คือประชาชนนะครับที่มายืนรอรับ พระสมเด็จเพชรเงินทอง ขณะนี้นะครับประชาชนธรรมดานะครับ ที่มีคูปองนะครับ300ท่านเท่านั้นนะครับที่วันนี้ผู้ว่าแจกกับมือนะครับ